เทรดทองสัปดาห์นี้ครับต้องติดตามเรื่องอะไรกันบ้าง
Oh my God.
แน่นอนครับราคาทองคำปรับตัวขึ้นและยังได้อานิสงส์ในเชิงบวกหลังจากที่ ตัวเลข Non Farm Payroll นะครับออกมาลดลงและเป็นการออกมาลดลงต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับยาวเลยโอ้โหแย่นะนะครับเป็นปัจจัยที่ทำให้เฟดตัดสินใจในการลดดอกเบี้ยด้วยเพราะว่าโอ้ถ้ายังไม่ลดเนี่ยเศรษฐกิจแย่แน่แน่นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น สัปดาห์นี้นะครับยังมีรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ ซึ่งสะท้อนจากตัวเลข Consumer Price Index หรือดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ Year on Year และรอบนี้คาดการณ์ว่าน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น แน่นอนครับส่งผลต่อเงินดอลลาร์และราคาทองคำในระยะหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตลาดรับรู้แล้วว่าเฟดลดดอกเบี้ยแน่ๆ <laughs> เพราะฉะนั้นครับ กลยุทธ์หลักๆในการเทรดทองสัปดาห์นี้อาจจะหาจังหวะดัก buy หรือดักซื้อเป็นหลักนั่นเองง่ายมากนะครับจนไปถึงนู่นน่ะสิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งว่าก่อนหน้านั้นราคาทองคำจะมีการปรับตัวย่อลงมาก่อนหรือลดลงมาก่อนหรือเปล่านะครับถ้าไม่ย่อไม่ลด <laughs> งานนี้มีเหนื่อยแน่ๆนะครับหรืออาจจะต้องระวัง สถานการณ์ที่เรียกว่า buy on rumor sell on fact ด้วยก็ได้นะครับสัปดาห์นี้นะฮะวันพุธวันพฤหัสนะพุธ พี พี ไอ พฤหัส ซี พี ไอ ต้องจับตาดูอาจจะเป็นปัจจัยหรือตัวแปรที่กดดันราคาทองคำมาในระดับหนึ่งเพื่อให้หาจังหวะ ช้อนซื้อติดตามกันครับ